แต่ว่ามีเรื่องของเกษตรกรที่เขาร้องเรียนมาแล้วก็เดือดร้อนจริงๆนะครับก็มีการไปบอกว่ามีข้าราชการบางคนไปได้เก็บผลประโยชน์เพิ่มมากขึ้นจากการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับก็ทำให้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตอนนี้สั่งตั้งคณะกรรมการสอบเรื่องนี้แล้วนะครับเพื่อให้ตรวจสอบว่าตกลงแล้วเนี่ยมีข้าราชการเข้าไปเรียกเก็บเงินเพิ่มเติมจากระเบียบเดิมหรือเปล่านะครับ
ค่ะ ค่ะก็เป็นเรื่องราวที่มาจากทางพรรคเพื่อไทยนะคะออกมาเปิดเผยข้อมูลบอกว่าเกษตรตำบลที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ถูกข้าราชการระดับสูงบังคับให้เรียกเก็บเงินเพิ่มจากเกษตรกรที่เขามาขึ้นทะเบียนตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรนะคะทางคุณธีระวงศ์สมุทรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เลยสั่งให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้โดยให้รายงานผลภายในเจ็ดวันค่ะนอกจากนี้อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรก็ยังได้ตั้งคณะกรรมการสอบควบคู่กันไปด้วยเพื่อจะให้เกิดความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายทั้งนี้ก็ยอมรับบอกว่าบางจังหวัดเนี่ยมีตัวเลขขึ้นทะเบียนเกษตรสูงขึ้นจากปีที่แล้วมากซึ่งก่อนหน้านี้นะคะได้ส่งเจ้าหน้าที่ให้ไปตรวจสอบเบื้องต้นแล้วแล้วก็มีการกำชับไม่ให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันในทุกพื้นที่ถ้าหากว่าผลการสอบนั้นออกมาว่าข้าราชการกระทำผิดก็จะต้องถูกลงโทษตามระเบียบเนื่องจากว่าเป็นการเอาเปรียบเกษตรกรค่ะ
ครับ ครับ มาดูข้อมูลนิดนึงนะครับคุณผู้ชมสำหรับการเรียกเก็บเงินเพิ่มเติมจากเกษตรกรนะครับตามหลักเกณฑ์ในเกษตรกรต้องเสียเงินค่าขึ้นทะเบียนประมาณครั้งละหกร้อยบาทเท่านั้นเองแต่พบว่ามีการไปเรียกเก็บเงินเพิ่มเติมอีกหลายขั้นตอนรวมแล้วนะครับเกษตรกรก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย บาทหรือว่าเสียเงินสองเท่าตัวทีเดียวนะครับ